ไปมาวะพี่มนช่วยผมด้วยดิมีคนตามกระที่ผมอะ่ะงั้นมึงเข้าไปหลบในบ้านคุณก่อนเลยมั้ยเฮ้ยพี่ครับผู้หญิงผู้ชายถอดเสื้อฮังเกงสีเขียววิ่งไปทางนี้บ้างหรือเปล่าครับเัีนยวิ่งไปทางนู้นนะครับครับ ที่รักรอฉันก่อนเรากลับบ้านก่อนไหมบ้านทไม่ทำอีท่าไหนวะทำไมถึงได้โดนเขาไล่กับทื่ออย่างนั้นวะม,มีอะไรให้ทำก็ไปทำก่อนไป มึงเล่าให้พี่ฟังให้หมดเลยนะเว้ยไม่อย่างนั้นอ่ะคราวหน้าพี่ไม่ช่วยเอยงนะเว้ยเอ่อคือผมเธอแอบไป,ปมีอะไรกับพี่สาวข้างบ้านพี่อ่ะแกว่าไงนะนี่แกไม่รู้เลยวะว่าเขามีผัวอยู่แล้วอะ่ะโถพี่ ก็พี่เขาให้ท่าผมขนาดนั้นอะ่ะเป็นพี่พี่ไม่เอาหรือไงพี่เขาเสนอผมก็เสนอก็แค่นั้นเองตามภาษาไม่รุ่นทั่วไปอะ่ะยังไม่สำนึกอีกพี่เราปวดหวัวแทนไองจริงถ้าเกิดว่าเอ็งไม่โชคดีอย่างครั้งเนี้ยคราวหน้าเขาเอาปืนมายิงเอง็งจริงๆเนี่ยเอ,งอย็งจะทำไงวะพี่ไม่ช่วยเอ็งนะเว้ยผมรู้แล้วหน้าพี่แล้วผมก็ไม่ยอมโดนจับได้ง่ายเที่ ทางที่ดีเนี่ยพี่ว่าเลือกอยุ่งของเขาเลยดีกว่าน้าอีถึงจังเลยไม่ได้เจอกันนานมากไม่ได้เมาหมอยแก่เลย แหมช่วงนี้เนี่ยดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะดูสิผิวนี่ผ่องเช่ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะแกต้องมีเด็กซ่อมไว้แน่เลยอร่อยเด็กเด็กอะไรกันฉันไม่มีหรอกเด็กที่แกบอกอะแหม ฉันก็พอจะรู้อะไรมาบ้างแหละว่าเด็กที่แกไปนอนด้วยเป็นรุ่นน้องที่ทำงานผัวฉันเองอย่านี่แกพูดเบาๆสิรู้เลยอย่าไปเลยนะเออรู้แล้วนะว่าแต่เปไหนบ้างไอะแกเล่ามาเล่ามานี่ฉันจะบอกเลยนะ มันสินมากฉันมาสิ้นซ่านไปทั้งตัวเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชันเจน็ดเหมือนโดนขั้แรกเลยก็แกอยากรู้ไหม,มสินมากแค่ไหนแกทั้งหลอกโอ๊ยไม่เอาอ่ะแก เรื่องแบบนี้ขื้นหัวฉันรู้เข้านะนี่เลิกกันพอด,ดีเม้าไม่เอา,ม,เอามันฟินมากเลยนะแกไม่อยากรู้หรอว่ามันฟินแค่ไหน พี่ม่อนอยู่ไหมครับพี่ม่อนไม่อยู่บ้านจ้ะเ๋องั้นผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยแวะมาะเดี๋ยวคือการต้องบัสมีอะไรเหรอครับเปล่า,าจะ้ะพี่แค่อยากกินกล้วยของ,องบัสอะอออ หมายถึงอันนี้หรอครับไม่ใช่จ้ะนี่หมายถึงกล้วยอันนี้ต่างหากนะพี่นาครับผมว่าอย่าดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้ามีคนมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีเอานะครับทำไมล่ะพี่ไม่พูกบ้านไม่พูกก็มไม่มีใครรู้หรอกนะอย่าอย่าดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าพี่มอนมาเห็นเข้ามันจะแย่เอานะครับกับพี่บอกแล้ไงว่าพี่ม่อนนะไม่อยู่บ้านพี่ว่าเราเข้าไปกินกันในบ้านดีกว่าวันนี้เหนื่อยจังเลยนะพี่ คนเอาน่ะเดี๋ยวก็เลิกงานละพี่ผมมีอะไรจะบอกพี่อ่ะแต่พี่อย่าโกรธผมนะเรื่องอะไรบ้านดพี่รับปากผมนะก็พี่จะไม่โกรธผมอ่ะเออถ้าไม่รุนแรงพี่ไม่โกรธมึงหรอกเมียพี่ชวนผมไปนอนด้วยอ่ะว่าอะไรบ้านอุ้ยเลยใจเย็นก่อนนะพี่ พี่ฟังผมก่อนมึงจะให้กูใจเย็นไงวะผมเข้าบ้านพี่ก็จริงอะแต่ผมไม่ได้มีอะไรกับเมียพี่เลยนะผมไม่กล้าทำงั้นหรอกพี่ผมเคารพพี่นะผมผมถึงมาบอกพี่ไงมึงพูดจริงเหรอจริงครับพี่ถ้าสิ่งที่มึงพูดเป็นเรื่องจริงแล้วก่มึงต้องช่วยกูนะเว้ยไ,ได้ครับ นะโอเคคุณถือนี่ไว้นะ <S 2> <S 2> อะไรอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะทุกคนครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่วันนี้มาเป็นสักขีพยานให้ผมว่าหลังจากวันนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่พยายของผมต่อไปครับ ผมอจะทำให้ทุกคนรู้ไงว่าคุณนอกใจผมตอนที่ผมทิ้งคุณไปเนี่ยเขาจะได้ไม่หาว่าผมทิ้งคุณไปก่อนนี่คุณโดนภรรยาคุณส่งเขาเหรครับโอ้โหสวมเขาซะแล้ว <laughs> ผมว่าคุณอย่าเพิ่งมาหัวเราะผมเลยดีกว่านะครับคุณเคยได้ยินอะไรไหมครับคำที่ว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า คุณรู้อะไรไหมครับว่าชู้ของภรรยาผมากับภรรยาคุณเนี่ยคือคนเดียวกันครับไอ้หมอนี่ไงครับคุณพูดว่าอะไรนะไม่จริงนะคะที่รักไม่ใช่ความจริงเลยค่ะคุณอย่าไปเชื่อคนพวกนี้นะคะพิม่อนพี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย ผมก็บอกพี่แล้วไงว่าผมไม่เคยมีอะไรกับเมียพี่อ่ะไอ้บัสนี่มึงคงคิดว่ากูโง่สินะแล้วมึงก็คงคิดว่ากูไม่รู้ว่าสิ่งที่มึงพูดมาเนี่ยมันเป็นแค่คำโกหก ยาครับพี่แน่ใจเหรอครับว่าพี่ม่อนเขาจะไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยแน่ใจสิพี่มอนมัน,นู่จายไม่มั่องนนผมไม่รอแล้วผมก็อดใจไม่ไหวเหมือนกัน นพี่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วอะแต่ทำไมพี่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะกูก็จะได้รู้ไงว่าคนอย่างมึงเนี่ยจะต่ออะรกับกูดได้อีกนานแค่ไหนสิบัสมึงนี่มันคนโลกผู้ชายเลยวะ่ะโยนความผิดให้ผู้หญิงแล้วเอาตัวรอดคนเดียวอะ่ะ คุณกลับไปรอผมที่บ้านเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเองเดี๋ยวเรื่องของเราเนี่ยเขาจะว่ากันทีหลังจอ้นี่ไปไหนลงมาไว้ มอนฉันขอโทษนะพี่ฉันกับไอ้บ้านเนี่ยเรายังไม่ได้มีอะไรกันเลยนะพี่ไม่ได้มีอะไรกับไอ้บ้านกันฉันเห็นเต็มสองตาว่าเธอกับไอ้บ้านอะนอนคัวกันอยู่บนเตียงเธอยังจะตอแหลอะไรอีกอนฉันขอโทษนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วฉันจะไม่ทำอีกนี่ให้โอกาสจะหคีั้งนะไม่เชิญ่อออกไปจากชีวิตผมแล้ะแล้วอย่ามาให้ผมเห็นหน้าคุณพี่มนพี่มนพี่มนเนี่ย